คือเรียกว่าอวย อะไรคือเรียกว่าอีเลียไง อยากรู้ไง คนที่ไม่เคยเจออะจะอิจฉาริษยา เข้าใจค่ะ เพราะว่าคุณไม่เคยเจอไง แต่คุณก็ต้องทำใจนะ <laughs> คุณก็ต้องทำใจนะ คุณก็มูลเหตุความจริง และขอย้ำเลยว่าไม่ได้เลียค่ะ เพราะว่าไม่ใช่หมานะคะ นี่คือคนนะคะ ไม่ใช่หมาค่ะ เป็นสัตว์สี่ขานะคะ แต่คนค่ะ ไม่ใช่สัตว์สี่ขานะคะ ทุก สบายดี สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านค่ะ น้องแพรวาก็สิมาเว้านะคะ ในประเด็นดราม่าเนาะ ที่มียูทูบเบอร์นะทุกคนเนาะ หลายๆ คนหลายๆ ท่านที่เพิ่นจะมักเว้าว่า คนลาวนี่เป็นหยังคือต้องมักอวยไทย มักเลียไทย มักชื่นชมคนไทยนะคะทุกคนเนาะ ทั้งที่เจ้าก็ไปเฮ็ดงานตามปกตินะทุกคน นายจ้างก็แค่ให้ของอยู่ของกินเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นหยังคือต้องมาอวย ต้องมาเว้าแบบนั้น มันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน มองเป็นเรื่องธรรมดา อย่าสู่อวยไทยหลาย อย่าสู่เลียไทยหลายนะทุกคน คนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ในเพจเนาะ ที่แพรวาได้เอาลงนะคะ แล้วก็มาบอกว่าเจ้าอย่าสู่เว้ารวมเด้อว่าคนลาวนี่อยากจะไปประเทศไทย อยากจะไปเฮ็ดงานอยู่ไทย อยากจะไปเป็นคนรับใช้ หรือว่าไปเป็นแรงงานให้คนไทยนะทุกคน เจ้าอย่าเว้ารวมเด้อ แพรวาก็สิมาขอเว้าเรื่องนี้นะคะพี่น้องเนาะ ว่าแพรวาบ่ได้มีเจตนาที่จะเว้ารวมนะคะ บ่ได้มีเจตนาที่จะเว้ารวมเลยนะทุกคน แต่แพรวาพูดถึงในสิ่งที่แพรวาได้เจอ แพรวาได้สัมผัส แล้วแพรวาได้รู้ในสิ่งที่มันเป็นความจริง มันเป็นมูลเหตุความจริง และขอย้ำเลยว่าไม่ได้เลียค่ะ เพราะว่าไม่ใช่หมานะคะ นี่คือคนนะคะ ไม่ใช่หมาค่ะ มีแค่หมาเท่านั้นนะคะ หมาที่มันกินข้าว หรือว่าหมู หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสัตว์สี่ขานะคะ แต่คนค่ะ ไม่ใช่สัตว์สี่ขานะคะทุกคน กรุณาใช้คำพูดนะคะ ให้มันถูกด้วยค่ะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือจะมาเว้านะคะทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ น้องแพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมสนับสนุนโดยการเบิ่งโฆษณาให้น้องแพรวานำจ้า จะได้มีกำลังแรงใจนะคะ และก็จะได้มีค่าขนมนั่นเองค่ะทุกคน เนาะ แพรวาจะบอกเลยนะคะทุกคนว่าสิ่งที่คนลาวหรือว่าแฮงงานลาวนี่ แม่บ้านนะคะทุกคน คือบางคนแบบว่า โอ้โห แม่บ้านนี่ก็ทำหน้าที่แม่บ้านให้มันดีที่สุดก็พอแล้ว เจ้าบ่ต้องออกมาเว้า เจ้าบ่ต้องออกมาอวย เจ้าบ่ต้องออกมาอวดอ้างสรรพคุณความดี ทุกคนคะ ในเมื่อมันเจอเรื่องราวดีๆ เฮาก็ต้องอยากเว้า ในฐานะที่เฮาเป็นยูทูบเบอร์นะคะทุกคน และก็เป็นคนของสาธารณะแม่นบ่ มันมีสิทธิ์ที่จะพูดทุกคน และที่สำคัญ แพรวาบ่ได้เว้าใส่ร้ายป้ายสีผู้ใดนะคะทุกคนเนาะ คนที่มีสติปัญญานะทุกคน หรือว่าคนที่มองโลกในแง่ดีนะ เขาก็จะฮู้ดี และเขาก็จะเจอแต่เรื่องราวดีๆ ค่ะผมนะคะ จริงอยู่ว่าทุกคนในโลกใบนี้มีทั้งคนดีและไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว พม่า เขมร กัมพูชา หรือทั่วทุกมุมโลกทวีปเอเชียนะคะทุกคน ล้วนมีทั้งคนดีและไม่ดี แต่ให้เราจดจำไว้เถอะค่ะ ว่าถ้าเราคิดดีและเราทำดีอะ สักวันหนึ่งเราต้องเจอเรื่องดีๆ แล้วถ้าเราเจอเรื่องดีๆอะ เราย่อมนำเรื่องนั้นอะมาพูดและมาเผยแผ่ มาเล่าสู่กันฟังกับทุกคน เผื่อว่าคนที่เขาไม่ดี เจอเจ้านายไม่ดีเอย เจองานที่ไม่ดีเอย เขาก็จะได้มีกำลังใจ จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานว่า เออ เราเจอคนไม่ดีนะ เราไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ดี เราก็ต้องแบบปรับปรุงตัวเอง แก้ไข เผื่อว่าชีวิตมันจะดีขึ้น เผื่อว่าชีวิตเราจะดีขึ้น หรือว่าเราก็ต้องยึดมั่นในความดีของเรา ในความขยัน ความซื่อสัตย์ของเรา เผื่อว่าเราไปเจอที่อื่นอะ เราก็จะโชคดีบ้าง หรือว่าบางครั้งเราอาจจะไปเจอที่อื่น เราไปอยู่ที่อื่นที่ดวงสมพงษ์ถูกโฉลกกันอะ เราก็อาจจะเจอ เราก็อาจจะดี มันก็จะทำให้เราดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะทุกคน แต่จะขอพูดที่บอกว่าคนลาวอะชอบอวย ชอบเลีย ถ้าไม่อวยไทยไม่ได้ยอดวิว ไม่ได้ยอดไลค์ ไม่ได้ยอดซับสไครบ์ ทุกคนคะ มีอะไรบ้างที่ต้องให้อวย อย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเนาะ งานวันเกิดทุกคน งานวันเกิดเจ้านาย แพรวาก็แค่ซื้อขนมเล็กๆ น้อยๆ ให้ เพราะว่าเขาเป็นเจ้านายใช่ไหมคะ เราก็ต้องเคารพ แต่งานวันเกิดเรา เจ้านายซื้อของขวัญให้ ให้เงินบ้าง เจ้านายที่ให้เงินเดือนเรา เขาก็ให้เงินพิเศษเราอีกวันเกิด ส่วนที่เจ้านายที่เขาเมตตา ที่มีพระคุณต่อเรา มีพระคุณต่อแพรวา เขาก็ซื้อกระเป๋าให้นู่นให้นี่ ให้ของกิน ให้ขนมนมเนย ทุกคนคะ นี่เลยแค่รู้ว่าเป็นวันเกิดของเรา ทั้งที่ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องของแพรวาแท้ๆ ไม่มีแม้แต่อะไรสักชิ้น ขนมชิ้นเดียว เงิน 100 ก็ไม่มี อันนี้คือเราไม่ได้พูด เราไม่ได้ว่าให้พี่น้องนะ แต่อยากจะพูดในความเป็นจริง แทบคำอวยพรเนี่ย เรายังไม่มีเลย เพราะเรารู้ว่ามันคือเรามองว่าเป็นเรื่องปกติไง เพราะว่าเราก็ไม่ได้ให้เขา เขาก็ไม่รู้จะให้อะไรเราใช่ไหมคะ อย่างน้อยก็แค่อวยพรในเฟซบุ๊กเอย ส่งมาทางเมสเซนเจอร์เอย ที่นี่ทุกคนเห็นไหมคะ และเราจะเอาอะไรไปพูดถึงล่ะ ในความดีของเขาใช่ไหมคะ เนี่ย เราต้องพูดใช่ไหม เราก็ต้องพูด อย่างเช่นนะ วันเกิดเจ้านาย ใช่ไหมคะ วันเกิดเจ้านาย แทนที่เจ้านายจะไปกับญาติพี่น้อง ไปกับครอบครัว ไปกับลูก ไปกับอะไร เขาจะไปกินเลี้ยง ไปกินข้าว ไปทานข้าวกันน่ะ เขาไม่จำเป็นต้องเอาเราไปก็ได้ เพราะว่าเราอะเป็นแค่ลูกจ้างทุกคน เป็นแค่คนรับใช้ เอาพูดง่ายๆ ซะนะคะ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะเอาเราไปด้วย ไปกินเลี้ยงอาหารตั้งจานละหลายร้อย ปูเนี่ย จานละเป็นพันสอง 1,500 ทุกคน ไม่มีคำว่าแบ่งให้เรากิน ไม่มีเลย ให้เราหยิบไปจากจานเลย แล้วรู้ไหมคะ กินเนี่ยก็ไม่ได้กินซ้อนกลางนะ ไม่ใช่ว่าจะติตำหนิเราว่าต้องกินซ้อนกลางนู่นนี่ คือบอกจัดการเลยค่ะ เรากินแบบที่เราถนัดเลย เอาเลย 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 เอาเต็มที่เลย กินอาหารเนี่ย เป็นหมื่นๆ หลายพัน 5-6,000 ทุกคน เราได้กินทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้านายได้กินอะไร เราได้กิน นั่งโต๊ะเดียวกัน เราได้กินหมด เห็นไหมคะ ถ้าเราเจอเรื่องราวแบบนี้ เรามาเล่า เรามาพูด ในสิ่งที่มันดีอะ ก็หาว่าเลีย หาว่าอวยเหรอ อะไรคือเรียกว่าอวย อะไรคือเรียกว่าอีเลียไง อยากรู้ไง นี่ค่ะทุกคน ใช่ไหม สิ่งที่เราพูดไปอะ คนที่ไม่เคยเจออะ จะอิจฉาริษยา เข้าใจค่ะ เพราะว่าคุณไม่เคยเจอไง แต่คุณก็ต้องทำใจนะ <laughs> คุณก็ต้องทำใจนะ คุณก็ต้องยอมรับกับความอิจฉาหรือความริษยาของคุณให้ได้นะ อันนี้คือมันเป็นกรรมของคุณแล้วไง มันไม่ใช่กรรมของแพรวานะ นะคะ ทุกคน คนที่มาพูดอะ ก็คืออยากฝากไว้ให้คิดค่ะ ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็จะหาว่ามันเป็นแรงงานในไทย พอไม่ได้เป็นแรงงานในไทยแล้วก็คือจบๆ กันไป ไม่มีอะไร เขาก็ไม่สนใจ ทุกคนคะ ชีวิตคนเราอะ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้นะ แพรวาจะบอกให้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุด เราจะทำความดี หรือว่าเราจะให้คุณค่าต่อคนน่ะ เราต้องให้คุณค่าต่อคนที่อยู่ตรงหน้าเรา ไม่ใช่คนอื่นนะคะ อันดับแรกคือเราต้องเห็นคุณค่าคนที่อยู่ตรงหน้าเรา ให้ความสำคัญคนที่อยู่ตรงหน้าเราก่อน อย่างเช่นอะไร บางคนชอบว่า เอ้ย ตอนนี้มึงเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทย อยู่ไทยนะคะ มึงกะดีไป เดี๋ยวมันกลับมาลาว เจ้านายเขาก็บ่สนใจ จั่งซั้นซี้ อันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ แต่ปัจจุบันนี้แพรวาอยู่กับเจ้านาย ทำงานอยู่กับเจ้านายและบุคคลรอบข้าง เวลาที่เจ้านายพาไปไหน หรือว่าแม้กระทั่งผู้ที่มีพระคุณกับแพรวาเนาะ นะคะทุกคน ที่มีพระคุณมากๆ เลย ทั้งที่ไม่ใช่เจ้านายโดยตรง ไม่ได้ให้เงินเดือน แต่ว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณมากๆ ดูแลให้ความเมตตา ให้ความรัก ให้การเมตตาทุกคน มันมากกว่าคำว่าเมตตา เอาจริงๆ พาไปเที่ยวโน่นนี่นั่น พาไปกิน พาไปอะไรต่างๆ นานา ทั้งที่บางครั้งอะ เรารู้สึกแบบเกรงใจ แทบจะแบบไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดอะ แต่ก็ต้องน้อมรับไว้ เพราะว่าเจตนาดีคือยังไง บางครั้งอะ เราทำแบบมันอธิบายไม่ได้อะทุกคน เอาเป็นง่ายๆ คือแบบซึ้งแล้วก็ซึ้งมากเนาะ ก็เลยอยากจะเอามาเล่า อยากจะเอามาพูดนะคะทุกคน แต่แพรวาบอกเลยนะคะ ว่าสิ่งที่แพรวาพูดไปเล่าไปเนี่ยค่ะพี่น้อง บอกเลยว่ามีทั้งคนที่โชคดีกว่าแพรวาก็มีนะคะ โชคดีกว่าแพรวาก็มี และคนที่โชคไม่ดีเหมือนแพรวาก็มี แพรวาเชื่อว่าคนทั้งโลกใบนี้มีทั้งคนดีและไม่ดี และก็ไม่มีใครที่จะโชคร้ายไปตลอดชีวิต คนเราเกิดมาบนโลกใบนี้ทุกคน มันไม่มีใครโชคร้ายไปตลอดชีวิตหรอก อยากจะให้คิดสมัย อย่าได้ใช้คำว่าอวย หรือว่าใช้คำว่าอวยยังพอทนได้นะ แต่อย่าใช้คำว่าเลียเลย จริงๆ ในเมื่อเราเป็นคนลาวด้วยกันอะ ต่างคนต่างดิ้นรน กระตือรือร้นเพื่อความอยู่รอดกันทุกคนน่ะ ไม่ว่าจะทำงานในสถานะไหน รูปแบบไหน ทำงานอะไร อาชีพอะไร สูงขาว เขาเรียกว่าอะไร สูง ต่ำ ดำ เตี้ย หรือว่าผิวดำ ผิวขาว ผิวอะไรก็แล้วแต่ทุกคน ล้วนแต่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดกันทั้งนั้น แต่ว่าเราจะมาในรูปแบบไหน เอาเปรียบคนอื่นไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะ โอเคเด้อจ้าพี่น้องนะคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ เรื่องการที่บอกว่าคนลาวชอบเลียคนไทยเนี่ย หรือว่ายูทูบเบอร์ลาว หรือว่าแรงงานลาวชอบอวยไทยเกินไปเนี่ย กะขอจบแค่เพียงเท่านี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ แพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมสนับสนุนน้องแพรวาด้วยการดูโฆษณาให้นำเด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ